ครับสวัสดีทุกท่านครับ ของฝากตลาดพระก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกสักครั้งครับ พระหลักคือสินทรัพย์ พระย่อยๆก็ยายใจคนจนเหมือนเดิมหมดแหละครับ ก็ผ่านตลาดพระแวะหาของดีๆมันๆมาฝากกันครับ อยากให้ทุกคนดูได้ครับ ดูเป็นรู้ที่มารู้คุณค่ามากกว่าเน้นกันที่ราคาครับผม องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระลีลาหลังเข็มครับ กรุวัดการ้องครับ เนื้อชินเงินครับเลี่ยมเงินกันนั้นกันน้ำอย่างดีครับ ของสุพรรณบุรีครับผม วัดการ้องก็คืออยู่ในเขตตำบลวิหารแดงเดิมครับ ปัจจุบันก็คือตำบลสนามชัยอำเภอเมืองครับ ก็มีเจดีย์ลักษณะคล้ายกับเจดีย์สมัยอยุธยาครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ ในปีศูนย์สี่นะครับ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดการ้องครับ ก็ว่ามีเรื่องเล่ากันว่าครับ ตอนที่พระแตกกรุใหม่ๆเซียนพระเกรงว่าชื่อวัด จะ เดิมก็คือชื่อวัดแร้งนะครับ จะเป็นชื่อที่ไม่เป็นมงคลครับ ก็เปลี่ยนเป็นวัดการ้องครับ เมื่อก่อนเรียกวัดแร้งครับ วัดนี้ครับ ก็ลีลาของกรุวัดการ้องก็เป็นศิลปะสุโขทัยครับ แต่สร้างในสมัยอยุธยาครับ คาดว่ายุคเดียวกับพระกรุชุมนุมสงฆ์สุพรรณบุรี หรือกรุ วัดราชบูรณะพระนครศรีอยุธยาครับ พระก็เป็นเนื้อประหลอดครับผิวคราบดินขี้กรุขึ้นมาแล้วแต่มากน้อยแล้วแต่องค์พระครับ ส่วนองค์นี้นะครับก็คือ เจ้าของเดิมล้างซะจนเห็นเนื้อในครับ เป็นพิมพ์บัวตูมครับ พระชุดนี้พบพิมพ์บัวตูม พิมพ์บัวบานและพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้พิมพ์พิมพ์บัวตูมครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารครับ เห็นไหมครับ สวยๆเนี่ยหมื่นต้นนะครับ อย่างนี้ครับ แต่องค์ที่ถ้าภาพล้างนี่ก็แล้วแต่แล้วแต่เขาก็ยังเป็นหลักพันแก่ยันหมื่นครับ นี่ครับ ผิวก็ยังเดิมๆนะครับ แม้จะผ่านการล้างมาแล้วก็เริ่มกลับมาเดิมๆนะครับ นี่ครับเนื้อชิ้นเงินนะครับ นี่ ก็เอามาฝากกันอีกเช่นกันครับผม ราคาก็ยังพอจะจับต้องได้ครับ อองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระหลวงพ่อโตกรุวัดป่ามะม่วงครับ สุโขทัยครับ เป็นอีกหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ เนื้อดินครับ ก็เป็นออกสีออกแดงออกสีหม้อใหม่ประมาณนี้ครับ วัดป่ามะม่วงก็อยู่ในอุทยานของ ประวัติศาสตร์ สุโขทัยนะครับ อยู่นอกกำแพงเมืองเก่าครับ ก็ใกล้กับเทวาลัยมหาเกษตรและวัดตึกครับ มีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับวัดป่ามะม่วงตามหลักศิลาจารึกทั้งไทยบาลีและเขมรครับ ก็กล่าวไว้ มากมายครับนั่นปรากฏว่าในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และทรงไว้ถึงพุทธพิธธรรมเนี่ย พระองค์ก็ทรงขยายอาณาเขตถึงกว้างไกลถึงเมืองนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็ทรงอาราธนาพระมหาเถระที่ไปบวชเรียนตามพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงแบบหินยานจากประเทศศรีลังกามายังสุโขทัยโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชครับ และสร้างวัดป่าม่วงขึ้นเป็นบริเวณที่เงียบสงบเหมาะแก่การเจริญภาวนา วิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นกิจสงฆ์ฝ่าย อรัญวาสีครับให้เป็นที่ประทับสมเด็จพระสังฆราชและโปรดเกล้าให้ เป็นที่ แสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนครับส่วนวันธรรมดาก็ให้จัดเป็น ที่ว่าราชการของ แก่ข้าราชบริพารครับจึงนัดว่าวัดป่ามะม่วงครับ ที่สร้างขึ้นนะครับก็เป็นวัดที่มีความสำคัญทางศาสนประวัติและประวัติศาสตร์สุโขทัยประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเองครับ นี่ครับก็ เป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากนะครับ ส่วนหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงนะครับก็คือพระเขาเรียกพระกรุเก่าแก่ที่บางท่านก็เรียกพระวัดป่าม่วงหรือวัดป่ามะม่วงครับก็เป็นที่นิยมเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมนะครับ พุทธลักษณะก็เป็นทรงกลีบบัวครับพิมพ์ ติดคมชัดเจนครับ องค์พระประธานมี พุทธลักษณะคล้ายพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนครับองค์ประทับนั่งปางมารวิชัยแบบขัดสมาธิราบบนฐานหมอนสองชั้นภายในซุ้มเรือนแก้วเส้นคู่ขนานครับปลายด้านล่างสุดก็จะงอนขึ้นคล้ายกับเศียรพญานาคเห็นไหมครับ นี่ครับก็ ถ้าพักพระพระเกศก็จะเป็นแบบ กลีบบัวตูมอยู่บนมุ่นเมาลีครับเม็ดพระศกก็นูนเด่นพระพักตร์ชัดเจนพระโอษฐ์ชัดเจนนะครับในองค์ที่ติดชัดนะครับ นี่ครับ ลักษณะที่สำคัญในจุดสังเกตของวัดป่ามะม่วงนะครับนี่ด้านหน้านะครับพระพักตร์จะหักลงอย่างนี้นะครับส่วนด้านหลังทุกทุกองค์นะครับจะต้องนูนนะครับเป็น นูนขึ้นมานะครับแต่องค์นี้เนี่ยคือเจ้าของเดิมเอาไปใช้แล้วฝนหลังเห็นไหมครับฝนหลังแล้วก็ เคลือบผิวมาครับ เลยทำให้ดู เป็นหลังเรียบครับ ก็พบที่กรุอื่นก็คือกรุวัดประตูน้ำโมกรุวัดมหาธาตุกรุวัดชนะสงครามวัดสะศรีเนี่ยคล้ายกันครับแต่ด้านหลังจะเรียบครับแต่ถ้าพบที่กรุป่ามะม่วงเนี่ยครับ หลังจะอูมนะครับด้านหลังหลังจะอูมครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับด้านหน้าในหน้าจะต้องหักอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ครับดูเนื้อหามวลสารครับ ก็เก่าได้ลมความเก่าครับนี่ครับ องค์นี้สวยๆเนี่ยหลักหมื่นหมื่นต้นครับ องค์ที่สวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับองค์นี้คือฝนหลังเรียบไปแล้วครับ หน้าก็หักครับ นี่ครับหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงครับสุดยอดพระที่พุทธคุณ เด่นทางของพันแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหายมอีกครับผมก็เอามาฝากอีกเช่นกันครับ ราคาก็ยังพอจะจับต้องได้ครับผม องค์นี้ครับอีกหนึ่งตำนานพระครับ พระพิมพ์สมาธิผงดำครับหลังกระต่ายหลวงปู่ภูวัดท่าลอพิจิตรครับนี่ครับสองปีสองสี่หกศูนย์นะครับ หลวงปู่ภูธรรมโชติเนี่ยครับก็เป็นอีกเกจิท่านหนึ่งที่อยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเคยติดตามหลวงพ่อเงินออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆครับได้รับการถ่ายทอดวิชาวิทยาคมจากหลวงพ่อเงินอีกมากมายครับ ที่พบแล้วก็อาจารย์อื่นๆอีกหลายท่านที่พบกันกลางป่าครับท่านก็ได้ วิทยาคมชั้นเยี่ยมมาครับ นอกจากนั้นก็ยังเรื่องรู้เรื่องสมุนไพรแพทย์แผนโบราณตามแบบฉบับหลวงพ่อเงินอาจารย์ของท่านนี่เช่นกันครับ ก็ท่านก็ ยังจะเก่งทางด้านภาษาขอมครับ ท่านก็มักจะเขียนกระดานชนวนครับ ซึ่งปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาต่างก็เสาะแสวงหากระดานชนวนมาขึ้นคอกันนะครับ ท่านก็ยังสร้างวัตถุมงคลอยู่มากมายครับ ล้วนแต่ ครบเครื่องวิทยายุทธอยู่ยงคงพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมครับ เช่นพระเนื้อผงดำพิมพ์สมาธิหลังหลังกระต่ายซึ่งเป็นปีเกิดของท่านนะครับ พระ เหรียญหางแมลงป่องตะกั่วชินเงินหรือถ้ำชาก็เป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงของท่านอีกเช่นกันครับ ก็มีตะกรุดมหารูดแหวน พิรอด ตะกรุดสร้อยสังวานตะกรุดโทนยักษ์ค้าขาย ตะกรุด ผ้าประเจียดเหรียญใบมะยมเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ อีกหลายอย่างที่ท่านสร้างครับล้วนแต่หายากทั้งสิ้นครับ หลวงปู่ภูท่านก็มรณภาพช่วงประมาณสองสี่หกเจ็ดครับหกสิบเก้าปีครับ ท่านจะอ่อนพรรษากว่าหลวงพ่อเงินอยู่สักห้าสิบปีครับ หลวงพ่อเงินก็ มรณภาพช่วงราวสองสี่หกสองครับ หลวงปู่ภูนี่เราสองสี่หกเจ็ดครับนี่ครับเป็นของที่ที่เอามาฝากกันครับเป็นที่หวงแหนของเหล่าลูกศิษย์ลูกหาครับ ราคาก็ยังอยู่ที่หลักพันกลางครับอย่างนี้ครับหายากแต่ก็ ราคาไม่แพงมากครับไม่ค่อยพบแต่ว่าราคาก็ไม่แพงครับ นี่ครับดูเนื้อหามวลสารครับ ดูด้านหลังเห็นไหมครับเก่าได้ลองความเก่าสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่ครับ พระดีพระเก่าแต่ราคายังเบาจับต้องได้ครับผม หนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ องค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินกรุวัดท้ายน้ำครับผม ขี้ตาครับก็ตอกโค้ดณที่ก้นครับนี่ครับก็จะสร้างเราสองสี่ห้าสอง สองสี่ห้าเก้าครับโดยหลวงพ่อเงินสร้างถวายวัดฝางแล้วก็เอาไปแจกที่วัดท้ายน้ำด้วยครับ ก็เปิดกรุ ราวปีสองห้าสองสี่ครับบรรจุพระที่ใต้ฐานสุขีพระประธาน ในพระอุโบสถครับ ภายหลังการเปิดกรุก็ได้เอามาตอกโค้ดที่ก้นอย่างนี้นะครับก็อีกหนึ่งของดีที่เอามาฝากครับท่านหลวงพ่อเงินปลุกเสกใช้แทนวัดบางคลานได้อย่างสนิทใจครับ ราคาก็ยังเบาๆจับต้องได้ครับแต่พุทธคุณหลักล้านครับผมนี่ครับ หลวงพ่อเงินกรุ วัดท้ายน้ำครับนี่ครับ ตรงนี้ก็ผ่านการล้างมาบ้างนะครับดูก้นครับ ราคาก็ยังอยู่ที่หลักพันกลางครับผมเอามาฝากกันอีกเช่นกันครับ นี่นะครับ อ่าองค์นี้ครับอันนี้เก่ากรอบเก่าเดิมนะครับ พระยอดธงสมัยอยุธยากรุนาคามนครศรีธรรมราชครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งกรุ เหมืองเมืองคอนที่ที่เสาะแสวงหาแหละครับอันนี้ครับ เก่าไม่เอาญาติเลยครับกรอบครับเก่ากึกเลยครับเห็นไหมครับเนื้อสำริดนะครับ ก็เป็นพระกุนาคามหรือบางคนเรียกว่ากรุนาคามครับก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่บ้านโพร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชครับเป็นศิลปะอยุธยายุคปลายหรือปลายสมัยอู่ทองครับราวสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วขุดพบครั้งแรกเมื่อสองสี่แปดศูนย์ครับก่อนรื้อโบสถ์หลังเก่าของวัดนาคามครับ ซึ่งชำรุดนะครับ ก็เพื่อสร้างหลังใหม่ก็พบพระเครื่องจำนวนหนึ่งบรรจุอยู่ใต้ฐานพระประธานหลายบาทครับอีกส่วนหนึ่งก็มันอยู่อยู่ ในเจดีย์หน้าโบสถ์ครับมีหลายพิมพ์ครับส่วนใหญ่ก็เป็นพิมพ์นางพญาครับมีหลายรูปแบบครับก็พิมพ์เปิดโลกพิมพ์ห้ามญาติ พระยอดธงพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับแล้วก็พิมพ์ลอยองค์อีกมากมายครับ พบทั้งเนื้อชินเงินเนื้อตะกั่วเนื้อเงินแท้เนื้อทองคำแท้นะครับเนื้อสำริดครับแต่ไม่พบเนื้อดินนะครับ นี่ครับ คลาสสิกมากครับนี่ครับเนื้อสำริดนะครับ ก็สุดยอดพระที่ พุทธคุณมหาอุดคงกระพันโชคลาภมหานิยมของเมืองคอนอีกเช่นกันครับเป็นที่เสาะแสวงหานักสะสมเมืองใต้ครับนี่ครับคลาสสิกมากครับพระยอดทองกรุนาคามครับนี่ก็ เก่าจน กรอบติดมาเลยนะครับยาง รองกรอบครับนี่ครับ เนื้อสำริดนะครับนี่มันสภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ล้างนะครับเอามาจากเจ้าของเดิมก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับราคาเช่าหานะครับถ้าเป็นยอดธงอุนาคามนะครับอยู่ที่หลักหมื่นต้นถึงหมื่นกลางครับและแต่สภาพและแต่ความงดงามและแต่ความสมบูรณ์ครับ นี่ครับเอามาฝากกันอีกเช่นกันครับผม อ่าองค์นี้ครับ สุดยอดหายากอีกเช่นกันครับนานๆจะพบสักองค์ครับผมพระผงของฝันวัดเกาะจันทร์ครับ ฉะเชิงเทราครับปลุกเสกปีสองสี่เก้าเจ็ดครับก็เป็น เป็นวัดพระอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในสายเดียวกับพระวัดปากน้ำครับ เพื่อพระผงของฝันวัดเกาะจันทร์ครับวัดเกาะจันทารามหรือวัดเกาะจันทร์แปดริ้วบางแก้วฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นวัดที่ชาวบ้านได้ร่วมมือร่วมกันสร้างไว้ตั้งแต่สองสี่หนึ่งห้าครับต้นรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าครับต่อมาปีสองสี่เก้าห้าครับ แม่ชีเพียรร่วมกับหลวงพ่ออินครับซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ผู้สร้างพระเครื่องวัดปากน้ำนะครับก็ได้เดินทางมาสอนวิปัสสนากรรมฐานให้แก่พระเณรชาวบ้านที่ก็ ต่างมารับการอบรมกันอย่างคับคั่งครับ หลวงพ่ออินนอกจากเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อสดแล้วนะครับในการสร้างพระวัดปากน้ำนะครับหลวงพ่ออินก็ได้เห็นตลอดเวลาทุกครั้งที่มีการจัดสร้างพระเครื่องนะครับ ขณะที่พำนักอยู่ที่วัดเกาะจันทร์พระครูเมืองเจ้าวาดวัดเกาะจันทร์ก็ได้ปรารภกับหลวงปู่อินว่าอยากจะได้พระเครื่อง เนื้อผงขาวเหมือนกับวัดปากน้ำภาษีเจริญบ้างครับเพื่อไว้แจกจ่ายแก่ชาวบ้านผู้มาทำบุญนะครับ หลวงพ่ออินก็ได้รับปากและ จะสร้างให้ครับก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยในปีสองสี่เก้าเจ็ดครับเนื้อหาพระส่วนหนึ่งนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำได้มอบ ผงมาให้ผสมครับและได้ทำการปลุกเสกให้อีกด้วยครับจากนั้นหลวงพ่ออินก็นำมาปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งที่วัดเกาะจันทร์ครับแล้วก็นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกหลายวัดครับหลายพิธีเช่นวัดก้อนแก้ววัดอื่นหลายครั้งครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่เอามาฝากกันครับ พระผงของฝันวัดเกาะจันทร์พิมพ์เล็กครับสุดยอด เอกอุทางด้านแคล้วคลาดครับเป็นที่เชื่อถือใช้ทดแทนวัดปากน้ำได้อย่างสนิทใจครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยมครับนี่ด้านหลังครับผม พิมพ์เล็กนะครับพบทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กครับ พิมพ์ใหญ่นี่หลักหมื่นครับพิมพ์เล็กหลักพันกลางครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับใช้ทดแทน พระผงของฝันวัดปากน้ำได้อย่างสนิทใจครับถือว่าเป็นพระผงของฝันวัด สายวัดปากน้ำยุคแรกๆก็ได้ครับปีสองสี่เก้าเจ็ดครับผมนี่ครับถ้ามีพบของที่จานด้านหลังนะครับก็เขาว่าหลวงพ่ออินจานนะครับไม่ใช่หลวงพ่อสดจานนะครับตรงนี้ไม่ได้มีจานนะครับนี่ด้านข้างครับ นี่ครับเป็นของดีที่เอามาฝากกันครับราคาก็ยังพอจะจับต้องได้ครับผม อ่าองค์นี้ครับองค์จะใหญ่หน่อยนะครับเป็นพระ สุดยอดพระกรุเมืองใต้อีกกรุหนึ่งนะครับที่เคยกล่าวฟังคลิปก่อนๆครับพระซุ้มประตูกรุนางตรานครศรีธรรมราชครับหรือว่าพระร่วงเมืองใต้ครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ซุ้มประตูครับพระกรุแดนใต้ที่หาตัวจริงชมได้ยากยิ่งครับ นี่ครับ กรุนางตราหรือกรุพระนางตรานครศรีธรรมราชครับ ก็เป็นพระกรุที่เขาว่าเป็นพิมพ์ที่สร้างมานับเป็นพันปีนะครับพุทธศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่สิบห้าครับปกติแต่ละ การเปิดกรุแต่ละครั้งขุดแต่ละครั้งนะครับก็จะพบพิมพ์นี้นะครับประมาณ สี่ถึงแปด องค์ครับ พลตำรวจตรีขุนพันธรัตน์เดชอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคแปดซึ่งเป็น นายพลตำรวจมือปราบจอมขมังเวทนะครับในอดีตท่านก็ เป็นที่เกรงกลัวของโจรผู้ร้ายอยู่แล้วครับก็ ในด้านความรู้ด้านคาถาอาคมครับ ก็มีพระนางพระกรุพระนางตราเนี่ยครับอยู่ที่ท่านเนี่ยครับตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับมากมายครับ เช่นพิมพ์นาคปลอกพิมพ์พระรอดพิมพ์ผานไถพิมพ์วงแขนพิมพ์ซุ้มประตูครับก็ล้วนแต่พิมพ์ที่หายากทั้งสิ้นครับท่านขุนพันธ์ก็เคยเล่าว่าครับว่าเป็น ว่าท่านแฝงพระนางตราเป็นประจำตัวเมื่อออกไปปราบโจรผู้ร้ายครับทั้งนี้เพราะประสบการณ์ เกิดกับท่านหลายครั้งนั่นเองครับมาปลอดภัยอยู่ยงของพันเมตตามหานิยมนั่นนะครับนี่ครับท่านก็มีพิมพ์นี้ครับนี่เป็นพิมพ์ซุ้มประตูครับก็ว่า ยี่สิบสามสิบ ปีกว่า ก่อนปีก่อนมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าพระกรุยอดนิยมสามกรุของเมืองใต้หรือพระไตรภาคีเมืองใต้ก็คือกรุนางตากรุท่าเรือกรุนางตานาสนนะครับก็เป็นที่สอบหานักสะสมเมืองใต้นักสะสมทั่วไปนะครับ หาพบได้ยากยิ่งนะครับว่าเป็นพระที่ มี การแตกกรุออกมานะครับก็มีพุทธศิลปะแบบศรีวิชัยยุคกลางครับอายุก็ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีมาแล้วครับ สร้างก่อนอาณาจักรละโวลพบุรีครับเป็นพระเนื้อดินเผาผสมว่านยาสีออกน้ำตาลแก่อมเทาเหลืองมันปู เนื้อชินก็มีครับ แต่ก็พบน้อยครับส่วนพิมพ์นิยมก็คือพิมพ์นาคปกครับมีมากมายหลายพิมพ์ครับพิมพ์สามเหลี่ยมปาฏิหาริย์พิมพ์ซุ้มพุ่มซุ้มปรางพิมพ์ยืนประธานพร แล้วก็พิมพ์นิยมก็ในชุดไตรภาคีก็คือนาคปกใหญ่นะครับ อันนี้คือเป็นซุ้มประตูครับตรงนี้ครับถ้าเป็นนาคปกหลักแสนครับเป็นซุ้มประตูอย่างนี้หลักหมื่นครับผมหลักหมื่นต้นถึงหมื่นกลางครับ สมบูรณ์สมบูรณ์หาชมได้ยากมากนะครับจุดนี้ครับ นี่ครับ เอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับนี่ขึ้นกรุมาสภาพอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับ คลาสสิกมากครับ นี่ครับเดิมๆดูด้านข้างครับ ด้านหลังครับ เก่าได้ลมความเก่าอะครับ ยุคพุทธศตวรรษที่สิบห้านะครับ ก็เป็นอีก อีกหนึ่งของดีที่เอามาให้ชมกันครับราคาเช่าหาที่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางครับนี่ครับ ยังไม่แพงมากครับแต่ว่าไม่ค่อยพบครับ นี่ก็เป็นอีกองค์นะครับที่ขึ้นกรุมาพร้อมกันครับคือมากมายหลายพิมพ์นี่ก็จัดอยู่ในกรุวัดพระนางตาเหมือนกันครับนี่น่าจะเป็นถ้าตีก็น่าเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นครับนี่ครับ เนื้อหามวลสารก็เนื้อหามวลสารเดียวกันครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เอามาชมกันอีกเช่นกันครับผมของหายากๆครับ ราคาก็ยังพอจะ จับได้ครับไม่แพงมากเท่าไหร่ครับสำหรับนักสะสมที่ชื่นชอบพระกรุเมืองใต้ครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารนะครับ นะครับ เอามาฝากกันอีกเช่นกันครับผมนี่ครับ นี่ยังสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็น พระล่วงลีลาราชาฤกษ์ครับ เศรษฐีจตุโรบังเกิดทรัพย์ครับจะเป็นเนื้อทองสำริดโลหะธาตุกายสิทธิ์แบบหล่อโบราณครับของวัดดอนศาลาครับรุ่นราชาฤกษ์ปีสองห้าห้าเจ็ดครับผม นี่ก็ได้อาจารย์อาจารย์มหาอุทัยวัดดอนศาลาครับ ก็เป็นท่านปลุกเสกและสร้างครับแค่แปดร้อยเจ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับครับจำนวนมวลสารก็ตามหลักวิถีแห่งศิษย์เขาอ้อ ในการสร้างพระนะครับก็เป็นของโบราณครับเช่นสำริดอาวุธหอกดาบลูกธนูตะขอช้างครูแผ่นยันรุ่นเก่าเงินตราสมัยฟูนันครับหัวนโมเงินพดด้วงเหรียญสตางค์แดงทั้งเงินและดีบุก เหรียญเงินทองแดงในสมัยรัชกาลต่างๆมากมายครับรวมกว่า ร้อยกว่ากิโลกรัมครับนำมาผสมครับ กับโลหะตัวยืนพื้นครับอันได้แก่ทองแดงนะครับเงินยวงตะกั่วนมสาวสังฆวานอนพับพาประหลอดขาวประหลอดสตูสังกะสีทองสำริดครับนำมาหลอมรวมกันครับแล้วก็เทครับนี่ครับ ข้างหลังจะเป็นสอหล่อนะครับ ตอนศาลาครับ สร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับเนื้อทองสำริดโลหะธาตุกายสิทธิ์ครับแค่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับน้อยมากครับนี่ครับ ราคาเช่าหาก็ยังอยู่ที่ พันต้นๆครับยังไม่แพงมากครับนี่ครับ เอามาให้ชมกันอีกเช่นกันครับของหายากๆครับแต่ว่าราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ พระอาจารย์ มหาอุทัยวัดดอนศาลาเป็น สร้างครับผม นี่ครับ พระร่วงลีลาราชาฤกษ์ครับ ก็เอามาฝากกันอีกเช่นกันครับราคาก็ยังจับต้องได้ครับ อองค์นี้ครับองค์นี้เป็น เหรียญพระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกครับหลังพระราหูครับวัดหลักสี่สมุทรสาครครับสร้างราวปีสี่เก้าก็เสร็จเสร็จก็ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ เป็นพิมพ์จากนิมิตครับที่รับความนิยมเป็นอย่างยาวนานนะครับ ก็เป็น อีก วัตถุมงคลหนึ่งที่ของหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ที่มีชื่อเสียงครับที่โด่งดังทั่วประเทศครับเป็นพุทธรูปโบราณสมัยอู่ทองปางมารวิชัยครับเนื้อหินทราย แดงฉาบปูนหน้าตักก็แปดสิบเอ็ดนิ้วแปดสิบเอ็ดนิ้วสูงเก้าสิบเก้านิ้วครับ เป็นที่อัศจรรย์ถึงสัดส่วนของหลวงพ่อโตที่ช่างสมัยโบราณได้กำหนดไว้ล้วนแต่เป็นเลขมงคลทั้งสิ้นครับนี่ครับ ก็เป็นพระที่ว่าเล่ากันว่าหลวงพ่อแฟงเจ้าวาดวัดดอนมโนราขุนพิทักษ์ดำเนินสะดวกราชบุรีนะศิษย์เอกหลวงพ่อคงวัดบางคาพร้อมเนี่ยครับ ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นครับเดินทางไปพบพระพุทธรูปโบราณอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งครับริมแม่น้ำแม่กลองครับพื้นที่บางคนทีครับเมื่อนั่งอังสมาธิเพ่งกระแสจิตก็พบว่าเป็นพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับจึงทำพิธีอัญเชิญประดิษฐ์ที่วัดดอนประดิษฐานณวัดดอนมโนรานะครับ ต่อมาในปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยครับท่านก็ได้ย้ายดำเนินที่วัดหลักสี่ครับก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อโตมาที่วัดหลักสี่ด้วยครับมาประดิษฐานไว้ที่วิหารหลังคามุงจากครับดำเนินสะดวกครับ ก็เป็นที่เคารพนับถือของเหล่าชาวบ้านนะครับก็แรมสามค่ำเดือนสี่ทุกปีจะมีพิธีแห่พระในกรดำเนินสะดวกครับ ชาวบ้านก็มาร่วมงานกันอย่างคึกคักครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ก็ โดยพระครูมงคลพิพัฒน์หรือหลวงพ่อบุญธรรมเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับและหลวงพ่อเงินวัดดอยหอมก็ได้จัดสร้างไว้นะครับมากมายครับ ก็เป็นที่ให้ประชาชนได้บูชานะครับให้ห้อยคอบูชานะครับก็เป็น คือเป็นที่ฮือฮาสุดๆก็คือปีสี่เก้านะครับ เพื่อที่ได้สร้างหลวงพ่อโตแจกให้บูชาตอนนั้นคือท่านพระครูสาครพิพัฒนากรหรือหลวง พี่ดีเดกรองเจ้าวาดครับแล้วว่าคืนหนึ่งที่จำวัดอยู่นะครับหลวงพ่อโตมาเข้าฝันนะครับและก่อนจะจากไปได้มอบวัตถุมงคล หลวงพ่อโตให้องค์หนึ่งครับลักษณะทรงกลมใหญ่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโตนะครับด้านหลังจะเป็นราหูนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตอย่างนี้นะครับด้านหลังเป็นราหูเนี่ยครับ นี่ครับ ก็เล่าความฝันให้ช่างออกแบบก็สร้างกันตามเขาเรียกตามนิมิตฝันนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นพระที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เป็น มหาสิทธิโชคแก่ผู้สักการะบูชาครับอันนี้กันเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเลี่ยมเงินกันน้ำอย่างดีนะครับ นี่ครับ ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพันต้นครับไม่แพงมากครับ เอามาฝากกันอีกเช่นกันครับเผื่อใครเสาะแสวงหาหลวงพ่อโตครับรุ่นพระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกครับนี่ครับผม องค์นี้ครับองค์นี้ก็เอามาเคยกล่าวให้ฟังในคลิปก่อนๆครับ ก็เป็น นางกวักครับงาช้างแกะครับนี่ก็เป็นสายของหลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับนครสวรรค์ครับ นี่ครับ ก็เป็นงานที่แกะทีละองค์นั่นแหละครับ เครื่องรางงาช้างก็เชื่อกันว่าตั้งแต่โบราณกาลว่าใครมีไว้ก็ปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปครับจากตัวเองและครอบครัวครับ เสริมบารมีสิริมงคลแล้วก็ เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ครับมีบารมีมากครับงาเป็นอาวุธก็เรียกว่าทนสิทธิ์อย่างดีอยู่แล้วครับคำว่าทนสิทธิ์ของงาช้างก็คือมีฤทธิ์ในตัวไม่ต้องปลุกเสกก็ขลังแล้วครับ เสริมบารมีครับมีทั้งงาช้างและนางกวักนั่นเองครับนี่ครับ อีกหนึ่งของดีที่เอามาฝากครับนี่เลี่ยมเงินกันน้ำอย่างดีนะครับ ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพันกลางครับอย่างนี้ครับ ไม่แพงมากครับนี่ด้านหลังก็งาฉ่ำๆนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะบางนะครับเป็นกันเหมือนกับ กับพีงาอะไรประมาณนี้ครับไม่ค่อยไม่ค่อยหนามากครับ ถือว่าคลาสสิกมากครับผม นี่ครับ ชอบองค์ไหนก็ทักได้ถามได้นะครับโทรมาถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่งครับ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก แปด สี่ครับ นกชุมพรครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ชี้แนะขอบคุณที่แนะนำกันมาครับผม ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่ช่องของฝากตลาดพระด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ